สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ย่าสายป่านสิไปวัดจ้ะเอาบุญมาฝากเด้อจ้าเด้อ ไปเจอกันอยู่วัดเด้อค่ะเด้อ ทักทายจ้า เพื่อนเพื่อน บรรยากาศยามเช้าจ้ะ บ้านย่าสายป่าน แสงตะเวนยามเช้าพี่น้อง หาแน่ โย้ย หาแน่ เอามีหมู <laughs> จ้าเพิ่นย่างก่อนแล้วพี่น้อง แสงตะเวนยามเช้า เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากจ้ามื้อนี้สิเอาบุญมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สวัสดีจ้ายามเช้าจ้า
จ้า
ร้านพี่ออนนะคะเนาะ ทักทายยามเช้า เอาบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่
นี่เหรอ
ปลาดุกตัวใหญ่ๆจ้า ร้านแม่อ่อนเด้อพี่น้องเด้อปิ้งสมก็มี ปิ้งสมหรือ
สุก สุกค่ะ
สมหรือปลาโดนี่
สุกปลาโด
<laughs> สมซีนหรือสมปลาโด
ปลาโดสั่น
<laughs> ปิ้งสมปลาโดพี่น้องปลาดุกตัวใหญ่ๆตัวละห้าสิบบาทสี่สิบบาทบ่
เอาเจียบองไหม
จ้ะ แม่ค้าคนสวยริมทาง ทางเข้าวัดบ้านตาลจ้า
มาเด้อมาอุดหนุนเด้อผู้ใดผ่านไปผ่าน
อันว่าอุดหนุน ผ่านไปผ่านมาเด้อร้านพี่อ่อนจ้า หมูยอเขาเขียบเพื่อนเอ้ย
เอาซ้ำนี่ล่ะ
เขาเขียบก็มีได้อพี่น้อง อันนี้ยังก็เขาเขียบบ่เนี่ยเขาเขียบเลยเนาะ
เกียบโบราณ
เขาเขียบโบราณพี่น้อง เศร้าบาทบ่ จ้ะ
ส้มปลาโด
ส้มปลาโดติ
ปลาแห้งก็มีเด้อไม้ละยี่สิบบาท
ปลาแห้งก็มีจ้ะ ไม้ละยี่สิบบาท ปลาร้าสับปลาแดกบองก็มีเบิด จ้า อัน ของซ้ำก็มีพี่น้องมื้อนี้ ออกมาอัน ออกมาแต่วัดย่าสายป่านจังสิมาซื้อถือไปบ่ได้
ยันยังคู่ขอ
<laughs> ของใส่ของสอยมีเบิดคุอย่างพี่น้องเอ้ย คือบ่ได้ยินเพิ่นประกาศ ผู้เทื่อเพิ่นคือรอบบ้าน บ่ขอคันได้ยินเนาะ
ออกไปบ้านน้อยฮะ
<laughs> บ่ เออ จ้ะ เลาะเบิ่งท่า <laughs> เขาไหม
ค่ะเขาไม่ค่ะ
ก็เล่าเขาไม่ให้กันทรง
อ่อนหอม
เออ กินข้าวไหม้แหละเนาะว่าในปีใหม่ กินกินก่อนเด้ท่านได้ฮอดปีใหม่
กินของเก่า
ซิมเบิ่ง
จ้ะ
อยู่อยู่นี่ว่าได้เห็นหน้าเนาะหน้าน้ำท่วมเบิด
ค่ะ หน้าน้ำรวมติ
ถ่วมก็ว่าบ่ถ่วมกันกินไม่คือกันหั่นล่ะ
บ่ถ่วมก็ซื้อไม้กินก็ได้กินไม้คือกัน
กินไม่คือกันปะ
ปะตามทางกันพี่น้อง
เพื่อนเพื่อนไปแล้วบ่เพื่อนเธอไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อนนั่นไปแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไป
มาเลย
ร้านหน่อยเจ้าคือบ่ได้ไปนำ
เอาหลานหน่อยยังแม่พอเขามา
โอ้
แต่เขาจะสิได้ไป
ใส่ผุ่นกระเป๋าเงินกันอยู่พุ่น
เอา ทักทายเพื่อนจ้า
สวัสดีค่ะเอฟซีแม่ย่าสายป่าน
ค่ะเอฟซี จ้า
คน
เพื่อนเราเพื่อนกันมาวัดจ้ามาเอาบุญมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ รอบสิท้ายน้ำมูนี่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่วัดจ้า
มาเอาบุญน้ำกัน
เดี๋ยวเขาไปถ่ายอีกทางในอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะไปเบิดกะยา อันนั้นตัวมีบ่กับไฟตัวมีบ่ห้าจุดนะ กับไฟตัวมีบ่
ปื๊ดเธอ สิให้ดับจังใดตัวบ่ทันได้กดอันสตาร์ทเลย
บ่
เออ หาเกินเริ่ม
เพื่อนไม่ได้สตาร์ทเหรอ
ใช่ นี่ไงเพื่อนให้เราปิดเราก็กดปิดแต่มันเพิ่งเดิน
โอ้ใช่ถ้าถ้าเป็นแดงๆน่ะเป็นปิดนะเพื่อนนะ
<laughs> แม่นบ่นี่
จ้ะถูกแล้ว
ปิดบ่นี่
เปิดแล้วหันเออ
กันในแรกกระโตบอกเฮาปิดเฮากดมันโลดเป็นเปิด
บ่
ตอนตัวตั้งย่างมาที่แรกหันมันบ่ทัน
นั่นแหละ ตัวนั้นน่ะเปิดแล้วใช่เนี่ยนะ
ฮะ
แม่แล้วเปิดแล้วหัน แม่แล้ว
เฮากดได้เมื่อกี้นี้นี่มันจะเป็นตัวนี้
เออแมนแมนเนาะตัวนั้นคือเปิดเออ สองก็สองเลยเนาะ ใช่ไหม
ก็สองพ่อกับแม่
เออสอง
ก็คนละดอก
คนละดอก
สองคนพ่อกับแม่ก็สองดอก
เออ
ก็ถูก
เที่ยงถือกันนั่นถืออัน อ่าฮอดแล้วยังไม่แก้ จุดธูปบรรพบุรุษพ่อแม่นะคะเนาะ เอาบุญมาฝาก ทำนี้ได้จ้า
ดับแม่นบ่บัดนี้
จ้ะ จ้ะแล้วยัง ยังเข้าไปอันข้างเทิง ตะกร้าอันกระเป๋าเงินตัวอยุ่รถบ่
อืม นี่ในรถนั่นล่ะจูงไปรถคันอยากให้ตั้งกล้องให้ก็
อันนี้เพื่อนซื้อให้ให้เพื่อนถือให้ไหม กุญแจรถเพื่อนจะจอดไว้นี่เหรอ
โบนจะไปจอดพุ่นเด้
เดี๋ยวนุกก็ได้อ่ะปิดก่อนก็ได้หรือว่าเพื่อนจะ
ให้เฮ็ดจะได้ล่ะบัดนี้
เพื่อนจะจูง <laughs> จึงรถ คุณแม่ นะ ย่างพร้อมกับคุณแม่เนี่ย อ่ะคุณแม่ย่าง ย่างพร้อมกันเลยคุณแม่
คือบ่ทันได้มีไผมาฮึ
เออ ก็ยังสวยเลยนี่เนาะ
รถ รถเรือก็คือบ่มีไผจอดหลาย
แค่สองสามคัน รถน้องสดบ่ฮะ รถไอ้กัญญาบ่
สดได้ สดน้องตัวเองเหรอ
รถน้องสดหรือรถไอ้กัญญา
กันยาใด เอ้ยเอ้ยกันยาของสดใสมันเป็นสีอันนั้นพู้น
กัญญา ไม่จะว่าน้องสดใสบ่แม่น ย่างคือมาทางที่ก็ได้เพื่อนไปทางนั้น
ไปไสมาผิดอ่ะ
ทางนั้นละ ไป
เพื่อน เพื่อนจะม่นไปไหน
กินตัวดิ กินตัวดิ
เอากราบบอก เอาเดี๋ยวเอาไปก็ได้เสียดอกไม้ไปก่อน
มา อ่ะปิดเลยปิดก็ได้ จ้า ค่ะ
กล้องสวยกล้องสวย
เอาดอกเอาดอกไม้ไปใส่แจกกันเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
ไปอยู่เพื่อนสาวนันไปซื้อ
ค่ะคุณแม่สวัสดีวันเสาร์จ้า
เออ
ค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่แม่ วันนี้มาเอาบุญค่ะ ควายเสียควายเฮียเอ้ยตั้งแต่หมู่บ้านแรงว่านเนี่ย เอ้ยเท
โอ้ลืมลืม
จ้ะ ดอกไม้สวยงาม ใช้แจกกันค่ะ
ไปไปยัง
ไปยัง ออกมาทั้งที
เดิน สิไปยังทางพุ่นผู้เฒ่า
ทั้งหน้าทั้งที ที่ผ่านมาแล้ว อันอันไปอันนี้ไม่แห้ง แน่ใจ ทำของหวานอาหารว่าง
แผนกของหวาน
แผนกของหวานสิ แผนกกับข้าวเนาะค่ะเนาะ
เอาเอา
กับข้าวจ้ะ
เอาย่างไป
ไปเพื่อนไปถือกระปุกเพื่อนมาด้วยนะ อ่ะคุณพี่หมอน สวัสดีค่ะ ทักทาย ครั้งนี้จะเป็นแผนกกับข้าวจ้ะ ข้าวน้ำซ้ำปลา <laughs> ข้าวน้ำซ้ำปลาก็แล้วแล้วก็ต้องได้ จ้ะ ด้านนี้จะเป็นกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ แต่งกับข้าวจ้ะ ไม่ออกเพื่อนผู้ผู้ท่านได้มาก็มีเนาะ อันนี้ไม่ออกเข็มเพชร
มันยังเสา
มันยังเศร้าอยู่ จ้ะ จักพา หกพาเนาะ
ไปนิดหน่อยกันนิดหน่อย
อืม นิดหน่อยใส่
มีนิดหน่อยหนึ่ง
เอายกใส่หัวเพื่อนนะ ขายลูกชิ้นกับลูกชิ้นแล้วมา จับเลย ปิดเลยก็ได้ เพื่อนประกาศอันนี้ ปิดเลยเถอะ ทำบุญ
หิว
วันวันโกนเนาะ
โอ้ลืมว่าถ่ายคลิป
แปดค่ำเนาะ
กำลังจะตบยุง
ไล่นะอย่าอย่า อย่าไปตีนะ วันพระนะวันนี้ จ้ะ ด้านนี้จะเป็น แต่งผ้าขาวเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
ใจแก๊สใส่ลงไปเนี่ย ทั้งหมดนี่ ต้องต้องใส่เสื้อที่มันมีกระดุมข้างหน้า
อืม ไม่พัวหูดหลังให้ อ่ะคุณยายเจียว ยายเจียวสวัสดีค่ะเพิ่งมาเหรอ อืม นางแจนมันมาอยู่บ้านบ่ มาหยัง โอ้
หน่อยบ่ฮอดสิเกี่ยวบ่ฮอดสิย่าง
ตาชลีบ่ได้มา
ใส่มาก
โอ้
ได้
เฮ็ดไส้เดือน
หนีจากเนาะ
เพิ่นเฮ็ดกับไผกับลูกเลาหั้นบ่
ใจสิขาดเอาคนโลกหน้ามือโล่งโลกแต่ไผไปเกี่ยวกับมีแต่หนี
เช้านี้เอาบุญมาฝากจ้า
เตมยา ปุญญังสา มินา นุโมทิตาพังสามินา
จ้ะ
เต
อยู่ที่วัดจ้า
ชยมังคลานิ ลาคิลิงกัจวลังอติมัตถพุ
อล้วน คุณแม่
ตังทาวาทิต กัมมสเน วัตุสารุนันตังเมตตังปุเตกเวเตนะ
เอาแถวไหน
ชิตวา
เอาแถวนี้
มุนินโท ตันเต
ไปเข้าแถวนะ
ชะตะ
ทุกคนข้างหน้าก็ได้
ภ วตุเต
อ่า
ชย มังคลานิ กิตก
อืม เอาแถวพี่ก็ได้
กมเตอัตถตุทา
แถวพน
รุนันตังทาวันติโย ชนะปะทังคุลิมาลวันตังเอ ติเตตังคตมโน จิตวา มุนิโท ตันเต ชะตะภวตุเต ชยมังคลานิ นาค ธรรมุทลังอิวะค ปินิย จินจายตุทวัจนังชนะกายมัตเต ตันเตนะโสมเวทินะกวะตะเก ตุ ลาตตุชะกังวิพุทังมาเอ
เอาวิดีโอใส่ให้
ตังตุนเต นะเทระพุทธเกนะธรรมเอ ตาปิพุทธชยมะ กาลอัตถคาทายโย
อืม
เอาหนึ่งแต่เวลา
บ่เห็นเขาเจ้าไปแต่งไปหยังอะนะ
กว่าจะฟังได้ กว่าจะอ่านได้กว่าจะทำความเข้าใจได้
เมื่อละจ้า
เวลามันก็มีจำกัดคือว่าแหละ
บุญมาฝาก จะออกเมื่อละค่ะพี่น้องเอาบุญมาฝากค่ะ มือแปดค่ำนะคะ แปดค่ำหรือมือบางคนเพิ่นก็เอิ้นว่าวันโกนเนาะค่ะเนาะ มือแปดค่ำเอิ้นบ่คือกันบางคนก็ว่าเอิ้นแปดค่ำจ้า นี่ แม่ออกเพิ่นก็กำลังออกมาเนาะค่ะเนาะ แดดแอมแซมยามมื้อเช้า
จะขี่หรือจะเดิน
จ้ะขี่ด้วยสิไป
จะขี่หรือขี่
ออกเมื่อละจ้า ค่ะเพื่อนเรา ดอกทองอุไรกำลังเหลืองอำลามเนาะกำลังออก หน้าหนาว
ช้าจังเลย
ไปจ้ะ ออกมาจากวัดแล้วก็มาซื้อของใส่จ้ะพี่น้อง
ตลาดนัดเคลื่อนที่
ตลาดนัดเคลื่อนที่ ตลาดแลง ตลาดเช้า
เบรก
เบรกจึก จ้ะ เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้มีเบิด
เบรกพอดีรถก็ดับพอดี
เพื่อนตั้งแล้ว
มันตัดงามรัดรูปดีนะ
ตั้งแล้ว
เอาละบ่นี้ ถ่ายเลยบ่ หรือว่าต้องกด
กดดับสักก่อนก็ได้
งาม จะได้ประกาศ
ข่อยก็อยากงามคือเจ้าแหล้วจังว่าข่อยอยากใส่หั้นแหละ
ออกจากบ้านมา มาซื้ออันของไปใส่จ้ะพี่น้อง แม่ซื้อน้ำกินน้ำพี่อ่อน
ก็สั่นละไม่ข่อยใส่จักคำหนึ่งซะ
เอามาสั่นมาถอดใส่ละสิอัน
งามเหรอคะ
งานถ่ายรูป
เงินเท่าไหร่คะเอาแม่ค้า ขาตั้งแก๊ส อ่ายังก่อนขาตั้งแก๊สมาเสร็จไหม อันยังก่อน
เราเสื้อผ้าใส่ที่
ไปไปใส่อัน
ตู้นอกแล้วว่ามีเสื้อผ้าใส่
ปลาเสียมปะนะ
ตู้จะตู้จะล้นว่า
อัดเข้าตู้ เบิดเลยละปลาเสียมปะนางงามนี่ก็บ่ปีหนา
ลาวหัก ตู้
ขันน้อยอย่าหน้ามือได้สำนีเด้อ
ใส่หลายเทื่อแล้ว
อ๋อ
จ้าแม่
บ่มีเสื้อผ้าใส่ แต่เผายันบ่มีเสื้อผ้าใส่ยัน
ได้ขันน้อยอย่าหน้า
ของตกปลาโดยจักสองคน
ใกล้สิปีใหม่แล้วสิไปหา ตัดเสื้ออีกแล้ว
ตัดเสื้อตัดชุดใหม่อีกแล้วนี่
เสื้อผ้าใส่อีกแล้วที่
ปีใหม่เนาะไปใส่ชุดเก่ายังไงเนาะ
เป็นปลาโด
มาใบเท่าพันรุ่นนั้นคือ
ใบละปิ้ง ไม่กินดิบค่ะ
ไอ้ออนไปตัดนี่ต้องอัดกาวไปให้เพิ่นบ่หรือไปเพิ่นอัด
อัดก็ได้บ่อัดก็ได้เพราะว่า
พระเจ้าเฮ็ดให้เรียบร้อยนี่อัดกาวทำไมสิบ่อัดกาว
เราสร้างบริคนสร้าง
จักแล้ว
อุตส่าห์ว่า
บ่รู้จักพู้นแหละเอ้ยข่อยพู้นแหละรู้
อัดกาวเลย มันบ่งามเพิ่นว่าคันบ่อัดเพิ่นว่าเพิ่นอัดให้เรียบร้อย
จ้า บ่แม่นคนใส่งามบ่อย่าว่าเสืองามเด้อคนใส่งาม
แล้วจะว่ามันเปลี่ยนผ้างาม
หุ่นแล้วงาม หุ่นแล้วสวย หุ่นนางแบบ หุ่นคุณครู
ร้อยกับสิบบาท
หุ่น
แม่พออแม่พออ
หุ่นอัน หุ่นนั้นอาจารย์ปลดเกษียณเนาะ
ร้อยสิบบาท
อะไรนี่
ตำแหน่งก็ไว้ซื่อๆแหละเงินก็โอนเรา
อันละร้อย
ยา
เอาไว้เอาไว้บาร
มันจะได้ลูก
นี่จ้ะ
เอาไว้บารมี
ร้อยสิบบาทพี่น้องได้ถุงบักไง ใส่ส้มปลาโดไปกินจ้า
เรื่องจริงก็อดเขา
ค่ะสำนีเด้อพี่น้อง ออกมาจากวัดพี่น้อง มา เพื่อนมาโลกันผักกาดซ้อมไปบ่ง ซ้อมขาวว่าแม่นซ้อมแหล่พี่น้อง ยาเสปานว่านไว้หน้าบ้านเนาะค่ะ พอดีบ่ง แวะสองหม่อง มาซื้อของใส่แน่มาแวะ
โอเคขอบใจมาก
เอาอัน ผักกาดซ้อมเนี่ยจ้ะบุนะขาวอักลาก
โอ้ยขาสับมือไป
งาม มื่อทางกิน จ้ะ หวานซองหนึ่ง
ส่งจริง
ตะไคร้ก็มีจ้ะ บักเผ็ดเออ เอาโลด
Thank you.
อีตู้หันว่านบ่ขึ้นอีตู้หัน